นะฮะหมดแล้วนะครับท้ายแถวรอหมดนะครับตอนนี้ ก็ สักครู่นึงครับเราจะมีพิธีการมอบ ถ้วยรางวัลนะสำหรับท่านนักวิ่งที่เข้าเส้นชัยตามลำดับนะครับ โดยเฉพาะถ้วย overall เป็นถ้วยประทาน จากพระเจ้าองค์เธอพระองค์เจ้าเพชรวัฒน์วิทยาภา ซึ่งถ้วยอันทรงเกียรติทีเดียวครับสำหรับคนที่และของเด็กและเยาวชนของเราซึ่งได้ รับประทานนะจาก พระองค์หญิงนะครับ ใครอยากถ่ายรูปกับ AF7 นะฮะ ตอนนี้ก็มายืนอยู่หน้าแถวเต็นท์นะฮะถ่ายรูป เพราะว่าตอนแรกมาไม่มีใครถ่ายนะผมถ่ายเรียบร้อยแล้วนะฮะผมพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้น้องๆ AF นะครับ มาให้กำลังใจพี่ๆนักวิ่งครับนะมาให้กำลังใจพี่ๆนักวิ่ง น้องนัตตี้น้อง ปอและน้องบอสนะครับเป็น AF7 ในปีนี้นะครับน้องนัตตี้น้องปอน้องบอสแล้วก็ พี่ๆลุงป้าให้การสนับสนุนครับตอนนี้ พี่ๆลุงป้าตอนนี้เช็ดน้ำหมากด้วยนะฮะแหมมาถ่าย โดยเฉพาะคุณป้าที่ใส่แว่นเช็ดน้ำหมากเช็ดน้ำหมากนะฮะเช็ดน้ำหมากด้วยนะฮะแหมน้ำหมาก พี่ๆป้าๆทั้งหลายนะฮะให้การสนับสนุนน้องๆ AF นะครับ ป้าเก๋เรานะฮะน้ำหมากไหลนะฮะ เดี๋ยวขอการเชิญท่านพิชิตพิยมยพรครับได้รับถ้วย VIP ครับขอเรียนเชิญครับ เป็นถ้วย นะเกียรติยศครับ สำหรับท่าน VIP
อ๋อ ขอถ่าย3คนหน่อยขอถ่าย3คนหน่อยครับปอครับ1 2 3 1 2 3ขอบคุณครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อย่าไปอยู่ข้างจักรแลน้อง หนึ่งสองสาม โอเค โอเค ไปบ้าง
สำหรับ ท่านที่อยากจะผ่อนคลายด้วยการนวดฝ่าเท้านะครับวัดปราณีของเรานะฮะอยู่ทางเต็นท์ด้านข้างประรำพิธีด้านขวามือ นะเต็นท์เวทีนะครับเต็นท์ ด้านข้างเวทีนะครับน้องๆบ้านปราณีครับ ได้เรียนมาอย่างดีทีเดียวนะครับไม่ใช่เอามานวดให้ธรรมดานะฮะเรียนมาครับดังนั้นการนวดในวันนี้เป็นการ ประชาสัมพันธ์ตรงนี้ของเราด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนพิธีการการมอบถ้วยรางวัลครับก็เชิญทุกคนนะครับบนเวทีครับ
ครับผมครับผม
นะครับสำหรับตากล้องนะครับก็เตรียมตัวด้วยนะครับต่อไปก็จะเป็นพิธีการมอบ ถ้วยรางวัลนะครับซึ่งเป็น ถ้วยประธานนะครับเป็นขั้นตอนการมอบถ้วยประธาน แล้วก็เชิญพบกับท่านพัชร ปิยาภานะครับ
ช่วยถ่ายรูป ดูเฟซบุ๊กกัน
ใจมีภาพอ๋อมีกล้องค่ะน้องกำลังจะเดี๋ยวน้องมันจะเล่นทำฟอร์มวิ่งเข้าเส้นชัยแล้วนะ
โอเค
คนหนึ่งพรีเซนเตอร์ไนกี้คนหนึ่งพรีเซนเตอร์
น้ำ แล้วเราเวลาไปเล่าเราก็บอกว่าเขาวิ่งใช่ไหมเหนื่อยมาก
ประธานถาม
ก็ชมรมวิ่ง 50 โลนะครับก็เป็นสมาชิกสมัครทุกชมรมนะครับ
เป็นยังไงเหนื่อยไหมอ๋อปอไม่เหนื่อยเขาวิ่งหรือเดินเดินรอบไหมรอบครับ
ๆเออ
ขออนุญาตที่จะมอบถ้วยชมรมก่อนนะครับ
เป็นงานมากเลยอ่ะ
บ้านขุนชัย
เดินจากลานจอดรถ
ก็เริ่ม
บอกไม่หมด
ก็เพื่อที่จะออกก่อนครับ
ทำแบ๊บแบบน้องด้วยค่ะน้องค่ะ สอง สาม ค่ะ ห้องเลยได้
ครับท่านประธานในพิธี ครับก็คือท่านอธิบดีกรมพินิจคุ้มครองเด็กและเยาวชนครับท่านธวัชชัยแดงเขียวครับ เพื่อ เชิญท่านผู้ ชนะเลิศนะครับ
โอเวอร์ออลชายและหญิงนะครับก็ในโอกาสนี้ก็ขอเชิญคุณวนัสสำเภาเงินนะครับโอเวอร์ออลชายจากชมรมวิ่งมิตรภาพ51ครับ
ขอเชิญช่างภาพเลยครับขอเชิญช่างภาพหน้าเวทีเลยครับ
ทำเป็นวิ่งมา แรงมาก
ถ้วยประธานจากพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภานะครับ
ทำให้ดูเหนื่อยนิดนึงนะ
รอช่างภาพสักนิดหนึ่งครับมุมขอมุมสวยๆนะครับแล้วกันนะครับ
ขอเชิญครับนี่คือ รางวัลโออชายครับ
มนัสสำเภาเงินครับจากมิตรภาพ51ขอเสียงปรบมือดังๆครับ35นาที17วินาที แล้วก็วิ่งเร็วที่สุดฝ่ายหญิงครับอรนุชเอี่ยมเทศครับจากโรงเรียนเมตตาวิทยากรีฑาเพชรบูรณ์ครับ40นาที51วินาทีครับ รับถ้วยประธานจากพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเช่นเดียวกันครับ
แฟนซี เด็กชายเด็กหญิงเพิ่งเข้านะฮะแฟนซี
ก็ขอตรงกลางเวทีสักนิดหนึ่งครับท่านประธานครับ
ครับนี่คือถ้วยรางวัลผู้วิ่งเร็วที่สุดในงานวิ่งครั้งนี้ครับ
มนัสสำเภาเงินและอรนุชเอี่ยมเทศนะครับ
ขอบคุณท่านที่ดีครับ
ลำดับต่อไปก็จะเป็นการมอบ ชมรมวิ่งนะครับ5ชมรมก่อนแล้วกันนะครับ
ห้าชมรม
ชมรมอันดับที่1ครับที่ส่งนักวิ่งมากที่สุดครับชมรมวิ่งบางขุนเทียนครับ
คนวิ่งมาเนี่ย เราคนวิ่งกัน
อันดับที่2ครับชมรมวิ่ง Forerunner ครับ ส่งนักวิ่งมากที่สุดเป็นอันดับที่2ครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวรอถ่ายรูปก่อนนะครับ Forerunner แล้วก็ธกส.ติวานนท์แอร์นะครับเพื่อชีวิตสมุทรสาครนะครับเตรียมสมาชิกไว้ด้วยนะครับ พี่จรัญพงษ์พิทักษ์นะครับมารับด้วยตัวเองนะครับประธานชมรมวิ่ง Forerunner คนปัจจุบันครับเพิ่งจะรับตำแหน่งเมื่อไม่นานนี้เองครับ ลำดับที่3ครับชมรมวิ่งธกส.ครับ พี่สุภาพครับ ลำดับที่4ครับชมรมวิ่งติวานนท์แอร์เซ็นเตอร์ครับ แล้วก็ลำดับที่5ครับชมรมวิ่ง เพื่อชีวิตสมุทรสาครครับ ดาบจ้ำมารับด้วยตัวเองเลยนะครับ สวัสดีครับ ครับเสร็จแล้วก็ถ่ายภาพก่อนนะครับ
รองเท้าเหมือนกัน ใครซื้อก่อนนะ
ครับรุ่นไหนที่พร้อมแล้วก็มาอยู่ด้านข้างเวทีเลยครับรุ่น 40 ปีหญิงเดี๋ยวขอรายชื่อมาด้วยนะครับสำหรับ 40 ปี หญิงนะครับยังไม่มีรายชื่อขึ้นมานะครับสำหรับ 40 ปีหญิง ถ้ายังไม่มาเดี๋ยวจะขอแฟนซีก่อนนะครับเพราะรายชื่อยังไม่ขึ้นมานะครับสำหรับ 40 ปีหญิงนะครับงั้นมอบรางวัลแฟนซีก่อนแล้วกันนะครับ3ลำดับครับ ลำดับที่1ครับ คุณ เด็กหญิงเนเน่นะครับขอเชิญขึ้นบนเวทีเลยครับ
ครับเป็นตัวแทนของเยาวชนนะ
เยาวชนรุ่นใหม่นะครับ
เป็นรุ่นใหม่ครับเด็กหญิงเนเน่
เพิ่งจะจบป .4 เมื่อเร็วๆนี้เองนะครับ
โอ้โหพี่นิดด้วยรับพิทักษ์ด้วยใจนะครับเป็นประชาสัมพันธ์ให้กับเราเลยนะครับกับของเราครับน่ารักมากๆทีเดียวครับ โอ้โห
คุณแม่นายเนตรแสงศักดิ์ศรีครับ รู้จักกันในนามพี่เนเน่หรือคุณแม่เนเน่นะครับ พวกเราตั้งกันให้ครับอันดับที่2สำหรับแฟน
นะฟันไม่เข้า ฟันออกปากนะฮะ ที่หนาว <laughs> ที่หนาวฟันออกปาก นานนานเงาะป่าของเราครับ ครับผม
ตอนนี้30ชายครบแล้วนะครับผมขออนุญาตที่จะมอบรางวัลสำหรับ30ชายก่อนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นพิธีมอบรางวัลชนะเลิศในระยะทาง 10.5 กิโลเมตรชายรุ่นอายุ 30-39 ปีนะครับอันดับที่1ครับคุณสัญญาคารชัยจากชมรมธนาคารกรุงไทยครับ35 นาที 55 วินาทีครับ
เทคบอลมาซ่อมก่อน
เรียกบอสมาซ่อมก่อน ก่อน
เมื่อกี้
ใช่
อันดับที่2ครับคุณสิงหาปานดำจากมิตรภาพ51ครับ
กลับบ้านเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาถ่ายกับเงาะ
ชนะเลิศอันดับที่3ครับคุณอุทิศถิ่นปากมางจากสนามสุพัชลาไสยครับ
ถ่ายอยู่แล้ว
ชนะเลิศอันดับที่4ครับคุณสุรสิงห์อยู่สุขครับจากสิงห์บุรีครับแสดงว่าบ้านน้ำยังไม่ท่วมนะครับ
รจนา
ก็ลำดับที่5ครับคุณประทวนแป้นจันทร์ครับ
นัตตี้ทางนี้บ้างนัตตี้อย่างเงี้ย ถ่ายที
จากโควต้าอูน่านะครับ
ไปแล้วเหรอ บอสถ่ายกัน
ถ่ายกับบอสหน่อย
เงาะมาถ่ายกับบอส
เดี๋ยวรบกวนท่านประธานมายืนตรงกลางเวทีนิดนึงนะครับโอเคครับภาพจะได้สวยๆนะครับ ต่อไปจะเป็นรุ่น 40 ถึง 49 ปี ชายครับ
โอ้โห
ไม่ใช่กับนักเรียนหญิง
แล้วเดี๋ยวจะต่อด้วย 15 ปีหญิงนะครับ ต่อไปเป็นการมอบถ้วยรางวัลชนะเลิศในรุ่น 40 ถึง 49 ปีชายครับ
บอสมาเนี่ย